เร็วเร็วเป็ดน้อยนกมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็วขนมปังเด้อขนมปัง เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวนกมา อร่อยไหม เร็วเร็วเร็วนกมาแล้ว เดี๋ยวนกกิน เดี๋ยวนกกินหมด ไปค่ะกลับบ้านทุกคนไปดูห่านกันค่ะ ห่านที่สนามอะเยอะมาก ได้ยินเสียงห่านร้องเมื่อกี้อากาศไม่ดีเลยนะคะทุกคน หนาวลมแรง มือไม้แดงไปหมด กี้เอาขนมปังให้นกอะให้นก ให้นก ก็นกกันแหละ <laughs> บรรยากาศหนาวมากครับพี่น้อง มือแดงจึ้งครึง พาไปดู ห่านค่ะ เมื่อกี้ลงสนามฟุตบอลนู่นให้ดำหมด เดี๋ยวจะพาไปดูห่าน สวัสดีค่ะน้องช็อปสวัสดีค่ะน้องอ้อน โอ้ยเป็นยังไงแน่ทั้งพุ่น ทางนี้ละโอ้โหอากาศ ดีวันไม่ดีวัน ดีวันหนึ่งไม่ดี ไม่ดีอาทิตย์ เมื่อกี้เอาขนมปังให้นกแล้ว เมื่อกี้ถ่ายคลิปไม่มีคลิปลงก็เลย เอาขนมปังให้นกแล้วก็ถ่ายคลิป หน้านี้ไม่มีอะไรให้ถ่าย แล้วก็มาอีกอย่างไม่ได้ไปไหน แม่ก้าว เป็นยังไงเป็นยังไง เมื่อกี้เอาขนมปังให้นกแล้วไม่ได้ถ่ายย่าถ่ายคลิป เพราะว่าไม่มีคลิปลง เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นเลย เมื่อวานนี่ ลมแรงหนาวมาก อากาศไม่ดี ก็เลยรีบปั่นจักรยานกลับบ้าน เสียงห่านร้องกุ้งกวางกุ้งกวางกุ้งกวาง ไปด้วยกัน ขึ้นไม่นานหรอก แค่5 ชั่วโมง <laughs> ขึ้นไม่นานหรอกแค่5 ชั่วโมง สวัสดีค่ะพี่มนทา ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงเนาะทั้งผุน เป็นยังไงมั่งคะเป็นยังไงมั่ง หวัดดีปีใหม่นะคะ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะนู่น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 เขาบินขึ้นโน่นโน่นนก อีกา บินเป็นฝูงเลย แต่ห่านนู่นให้ดำไปหมดเลย โอ้โหนกเป็ดเนี่ย นกเป็ดเนี่ยกินอร่อยนะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ลูกเอามาจากที่ทำงาน <laughs> หนาว หนาวนิดๆใช่ไหมคะ <laughs> ดูนกสองตัวนี้เดี๋ยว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  ชอบดูชอบดู นี่ดิดูเขาจีบกัน เมื่อกี้เขาเอาปากใส่กันน่ะ สองตัวเนี้ย ตลกธรรมชาติ เอาแหละเอาแหละ เขาจอดดูแล้วแยกย้ายมาสั่น ทำเป็นเมินหันหลังให้กัน ห่วย <laughs> โอ้ยเนาะ ไป อายเหรอ เมื่อกี้เห็นเขาเอาปากหรือว่าเขาป้อนอาหารกันไม่รู้นะ มีคนเดิน เขาจะบินไหม ที่สีขาวๆสีขาวๆสีขาวๆก็มีตัวใหญ่ๆก็คือหงส์นะคะ พี่มนทา หงส์แล้วก็ ตัวเล็กก็นกนางนวลเนาะ สีขาว ไปแอบดูเขา <laughs> ไม่จอดมันเห็นน่ะปั่นปั่นแล้วมันเห็น บางทีเห็นนกไอ้นี่นะ นกนางนวลอะ โอ้ยเหมือนคนเลยอะเขาแบบ แบบ คุยกันพูดกันเหมือนคนเลยดู เป็นฝูงเลย โอ้ย อยากได้แบบนี้ไหม ดูค่ะ เป็นฝูงเลย ไหม มาใหม่นะนี่ นู่นข้างในนู่น ให้ดำไปหมด พี่ดูหลายครั้งพี่นึกว่าเป็ด <laughs> หงส์ค่ะ หนาวค่ะแม่กาว สวัสดีค่ะ พี่สกล เอามาย่าง อยากได้อยู่ค่ะ จับมันไม่ได้อะดิเนี่ย เป็นฝูงเลย เจ้าของก็ไม่มี เขาแปลกนะ เขาก็มาของเขา อันนี้เป็น มันบ้านคนจะอยู่ข้างในค่ะ พี่มนทาโน่นข้างถนนใหญ่ อันนี้เป็นลำทางชายทะเลชายน้ำค่ะ ทางปั่นจักรยานทางเดิน ทางวิ่ง บ้านอยู่ข้างในโน่นค่ะ ดูนะคะขยาย สุ่มเข้ามา มาเอาไปลาบเด้อพี่น้องพุ่นน่ะหลายคัก โอ้ยหนาวมีคนวิ่งเขาก็เดินเข้าข้างในค่ะ เดินเข้าเป็นแถวเลยเห็นไหม สวัสดีค่ะ พี่นาง เป็นยังไงนะคะ พี่นางเป็นคนที่ไหนคะน้อง น้องไม่ได้ดูจำไม่ได้ ดูจำไม่ได้แล้วค่ะนานแล้ว เป็นคนจังหวัดอะไรคะพี่นาง ชัยภูมิเหรอคะ ทางอีสานเพื่อนเยอะนะ <laughs> ไม่มาเที่ยวทางทะเลอีกเหรอคะพี่นางได้เจอกัน น้องจะกลับเมืองไทยถึงเมืองไทยวันที่31 ห่านค่ะห่านค่ะพี่มนทานโอ้เยอะ เยอะมากเนอะข้างในน่ะให้ดำไปหมดเลย พอเราเดินไปมันก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะนี่ห่านทั้งนั้นค่ะ ซูมมากมันก็สั่นเนาะกล้อง นี่ค่ะ ให้ดำไปหมด <laughs> ไปด้วยไปด้วยแม่กาวต้องรอลูกปิดเทอมมันที่ถึงได้กลับเมืองไทย ย่าดีใจแย่แล้วนี่อยากกลับแย่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงวันที่29ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเหนื่อยงานก็เหนื่อย ทำงานวันละตันตอนนี้เพราะว่า อีก2 เดือน เขาจะเปลี่ยนตู้อบไส้กรอกใหม่ เขาก็เลยทำไส้กรอกตุน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโยกย้ายแล้วก็ทำที่ตั้งตู้อบใหม่เนาะใช้เวลาเป็นเดือน เขาก็เลยทำไส้กรอกตุนไว้ ตีแข็งไว้ ภาพชัดอยู่ใช่ไหมคะ มันเยอะจริงค่ะนี่ มันหายไปเดือนที่แล้วหายไปนี่มาใหม่แล้ว เยอะมาก แต่อากาศปีนี้หิมะไม่ค่อยเยอะ หิมะมีประปราย หนาวก็เป็นบางวัน เดือนนี้ค่ะพี่นางเดือนนี้ค่ะ ถึงเมืองไทยวันที่30ออกจากเดนมาร์กวันที่29น้องยังไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวไหน บ้านก็ไม่มีอยู่ <laughs> บ้านก็ไม่มีอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งพอที่จะได้นอนแล้วก็ทำกับข้าวอร่อยอร่อยกินที่บ้านตัวเองเนาะบ้านก็ไม่มี ไปไปมา <laughs> เดี๋ยวย่าจับยัดใส่กระเป๋าแม่กาว มันเยอะจริงๆอ่ะ มันไม่รู้ว่าเขาจับกินกันหรือเปล่านะ แต่ไม่เคยเห็นเขาจับกินนะ มันเยอะมากดูค่ะให้ดำไปหมด อันนี้ยังว่าไม่ได้ครึ่ง ไม่ได้ครึ่งเป็นบางครั้งนะ มันมาเต็มเต็มสนามเนี่ย เป็นแถว ดูเขาเดินไปทางโน้น เดินไปกินหญ้าตรงโน้น กินตรงแดงๆหมดละเนาะกลุ่มโน้น กลุ่มโน้น ก้มหน้าก้มตากิน ไปด้วยพี่นาง <laughs> พี่นางกลับสัตหีบวันที่15เดือนหน้าค่ะ พี่นางมีร้านอยู่โน่นเหรอคะ มีร้านอาหารอยู่โน่นใช่ไหม หนาวหนาวหนีหนาวว่ะสันใช่ใช่มามามาค่ะ ยินดีต้อนรับ น้องออนไม่ได้กลับไทยเหรอคะ กลับพร้อมกัน ได้ไปเที่ยวหา ได้ไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวไปทานอาหารด้วยกัน เดี๋ยวปั่นจักรยานไปตรงโน้น ไปใกล้ๆนู่น เขาเดินไปทางโน้นละ มีบ้านค่ะ อ๋อ มีบ้านพี่นางมีบ้าน โอ้ยดีจัง นั่นน่ะ บ้านก็ไม่มี ไปอยู่บ้านหลานที่นครปฐม ก็ อุ้ย บ้านเขาก็หลังเล็ก นอน <laughs> นอนตามทางเข้าบ้านค่ะ บ้านหลานก็ ปูที่นอนนอนข้างโซฟา เพราะว่าบ้านตัวเองไม่มี เมื่อก่อนนี้คิดอยากจะทำขนาดถมดินรื้อบ้านเก่าออกแล้ว โอ้ย อยู่ไปอยู่มามันมาติดไอ้นี่ ติดพิโคเนาะ ติดโรคก็เลย ไม่ได้ไป 4-5 ปีก็เลย หายเงียบแล้วค่ะ มันไม่ แล้วตอนนี้มีหลานก็เลย มันก็เลยใจไม่อยากไปอยู่แล้วที่เมืองไทยเห็นไหมคะ เยอะมาก ไม่ช่วยแม่กาว <laughs> ลูกอ่อนไปด้วยเลยย่านนั้นมาก็ไป ชวนแล้วไปดูค่ะ มาเที่ยวพัทยา มาเที่ยวพัทยาค่ะที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เยอะเลยค่ะ ปีที่แล้วน้องก็ไปพัทยาค่ะ พี่นาง ปีที่แล้ว น้องไปพัทยาแล้วก็ไปเที่ยวเกาะล้าน เกาะล้านสวยอะ่ะ เกือบเอาชีวิตไป เกือบเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยเกาะล้าน สร้างยานั้น เดี๋ยวจะไปเฝ้าให้ โอ้ยเจ้าว่าวทอแม่กาว ย่าเอาเงินไปสร้างตรงนั้นหมด ย่าก็ไม่มีกินไม่มีใช้อะสิอยู่เดนมาร์ก ย่าก็เลยไม่ทำ เพราะว่ามันไม่มี พี่น้องพี่น้องเหรอ เวลาเราอยู่ก็ดีนะ เวลาเราไม่อยู่เขาไม่ดูแลของให้เราอะ เขาปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะ เขาไม่สนใจอะ ก็เลยไม่อยากสร้าง ไม่อยากทำ หลังเล็กๆ หลังเล็กๆ ซื้อไอ้นั่นก็ได้แม่กาว เขาเรียกอะไรอะ บ้านน็อกดาวน์อะ บ้านน็อกดาวน์ 200,000 กว่า สองห้องนอนเอ้ยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหรือเปล่า200,000 กว่า นี่เดินไปนี่เขาบินชู่เลยนะ โอ้เมื่อก่อนนี้ฝัน โอ้ย ดิ้นรน อยากมีบ้านเวลาลงไป มันก็ลงไปเดือนหนึ่งเนาะบางทีเราก็เบื่อที่ว่าเดินทางไปเที่ยวอะ่ะ เดินทางไปเที่ยวแบบมันก็เหนื่อยเหนื่อยนั่งรถน่ะ ถ้ามีบ้านตัวเองนี่โอ้ยไปตลาดซื้อกับข้าวมาทำกินอยากกินอะไร ทำกินให้เต็มที่ ถ้าของครบนี่ชอบทำมากกับข้าว เดี๋ยวเย็นนี้มากินลาบเด้อแม่กาว เดี๋ยวย่าจะลาบหน้าอกไก่ เดี๋ยวย่าจะลาบหน้าอกไก่แล้วก็ ทอดซี่โครงหมูข้าวเหนียว โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไม้ มาเอาห่านมาเอาห่านไปลาบค่ะ ห่านห่านไม่ใช่นกห่าน <laughs> ว่าแต่ลาบเป็ด <laughs> จอดจอด เดี๋ยวลงแล้วค่ะพี่ไม้นี่อีกนาทีนึง2 นาที นันเอาแค่20 นาทีพอค่ะ นึกว่าจะลาบเป็ด <laughs> บ่แล้ว จับบ่ได้ จับบ่ได้ จับบ่ได้ค่ะ หญ้าตรงนี้มันงามไง เวลานั่นเขาก็มาตัดหญ้ามันก็แตกขึ้นใหม่ <laughs> เออ จับบ่ได้ อยากลาบดู และนกก็ไปแจมกับเขานะ นกนางนวลตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะ แล้วไปแจมไปจิกเขา <laughs> เดี๋ยวลูกมาผิดออกลูกออกไข่มาผิดแปลกกัน <laughs> เอ้ยยังจะไปอยู่กับเขาอีก ไอ้เจ้านกนางนวลเดี๋ยวซูมอีกหน่อยดิ ซูมได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหงายท้องนี่ เห็นชัดเลย เห็นไหมนั่นน่ะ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 นกนางนวลน่ะ ตัวขาวๆอ่ะ <laughs> มันไปไล่จิกเขาอ่ะ มีอยู่ตัวเดียวอ่ะ แต่ตัวใหญ่ มาเด้อมาเอาห่านไปลาบพี่น้อง ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ได้แล้ว20 นาทีขอบคุณนะคะ พี่นางขอบคุณนะคะ พี่สกลแม่กาว แล้วก็น้องออนพี่ไม้ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะอ๋ออ๋ออ๋อพี่มนทาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปนึ่งข้าวเหนียวลาบไก่กิน <laughs> Thank you to everyone for watching. ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ดูคนเดินทางโน้นเขาก็มาทางนี้ ไปแล้ว